ทำไมแต่งตัวเต็มจัง หรือว่า วันนี้ไม่ทำ
ลุงโปรโมทร้านเขาเหรอ
โอ้โห
กินขนาดนั้นเลย
ใช่ ก็กลับมากับกุ๊กZOOMZ แล้วแต่ ทำไมแต่งตัวเต็มจัง อ้าว เฮ้ย วัตถุดิบ เมนูเอาหายไปไหนวะ เอ้า หรือว่า วันนี้ไม่ทำ ใช่ครับ วันนี้ไม่ทำ งั้นลาไปก่อน สวัสดีนะครับ ก็วันนี้เราจะยังไม่ได้ทำอะไรกินนะผม แต่วันนี้จะพาไปกิน วันนี้แปลกหน่อย วันนี้จะพาไปกินนะครับผม เป็นร้านปิ้งย่างเกาหลีที่ร้านประจำของครอบครัวของผมเลยนะครับผม ซึ่งก็รสชาติก็แน่นอนว่าอร่อยแน่นอน แต่ที่สำคัญก็คือมันใกล้บ้านนะครับผม ร้านที่ผมจะพาทุกคนไปกินนี้ก็คือร้านปิ้งย่างเกาหลีล้ำลำนะครับผม ซึ่งร้านนี้ต้องบอกว่าเป็นที่นิยมของชาวเชียงใหม่แน่นอนเลยนะครับผม เพื่อไม่การเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูกันว่าหน้าตาร้านและเมนูที่ผมจะสั่งกินวันนี้เป็นอย่างไร การพาไปดูครั้งนี้ก็คือจะเป็นพาเพื่อให้อาจจะมีคนเคยไปกินแล้ว แต่คือผมก็จะถ่ายไว้เพื่อเก็บไว้ให้แบบว่าคนที่อยากจะหาร้านปิ้งย่างเกาหลีที่อร่อยอร่อยหรืออยากจะหาร้านปิ้งย่างสไตล์เกาหลีอะไรอย่างนั้น หรือคนที่ไม่รู้จักร้านล้ำลำก็จะได้อาจจะดูคลิปนี้ ผมก็จะขอเป็นหนึ่งกระบอกเสียงในการรีวิวร้านนี้ครับผมเพื่อท่านผู้ชมจะได้รับชมและสนใจอยากจะไปกินก็เชิญได้เลยนะครับผมโอเค นั้นเราไปดูหน้าตาร้านและเมนูร้านวันนี้นะครับผม คุณผู้ชมครับ และนี่ก็คือร้านล้ำลำนะครับผม ซึ่งร้านล้ำลำนั้นจะตั้งอยู่ในโครงการ The Chill Park สาขาแม่เหียนะครับผม ถ้าใครยังไม่เจออยู่ตรงข้าม Big C สาขาแม่เหียเลยนะครับผมหาง่ายมาก และก็คือในตัวร้านก็สไตล์ Korea แบบ 100% เลยนะครับผมเหมือนไปอยู่เกาหลีจริงๆเลยนะครับผม มาดูกันที่เมนูกันเลย เมนูผมบอกเลยว่า เยอะมากครับท่านผู้ชมครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งซุป ไม่ว่าจะเป็นอาหารจานเดียว หรือปิ้งย่างต่างๆ ก็คือมีไม่อั้นเลยนะครับผม และนี่เมนูปิ้งย่างนะครับผมมีทั้งเป็น Beef Family Set All you can eat อะไรงั้น โอ้โห กินให้บ้านแตกไปเลยนะครับท่านผู้ชมครับแล้วก็อาหารทานเล่นแล้วก็ของหวานนั้นคือมีไม่อั้นเลยครับท่านผู้ชมครับผมเนี่ย ของใครเนาะงั้นซูมขอไปหยิบก่อนก็แล้วกันนะผมไม่ใช่นะผมของโต๊ะอื่นอ่ะคุณไม่ต้องกลัวเลยว่าคุณจะหิวระหว่างรอนะผมนี่เขามีเครื่องเคียงอะไรอย่างนั้นของเซตนั้นๆน่ะมาเสิร์ฟให้ก่อนเลยครับผมซึ่งตัวน้ำจิ้มนี่น้ำจิ้มปิ้งย่างนะครับผมน้ำจิ้มก็จะเป็นน้ำจิ้ม2แบบก็คือน้ำจิ้มงาและน้ำจิ้มปิ้งย่างของทางร้านเลย ตัวเมนูปิ้งย่างมาแล้วโอ้โหกิมจินี่ก็คือสีแดง แล้วก็เครื่องเคียงและตัวหมูมาแล้วนะครับผมซึ่ง โต๊ะผมนั้นก็คือสั่งเป็นส่วนของสันคอแล้วครับผมแต่ไม่ใช่มีแค่นี้ครับผมมีหลายอย่างนะครับผมแล้วก็สีหมูก็คือโอ้โฮ น่าทานมากอ่ะผมก็ลองชิมนะผมซึ่งตัวสันคอบอกเลยว่า นุ่มละมุนหอมอร่อยเลยแล้วก็เขาหมักหนังดีครับผมอ่ะโอ้คุณครับ จิ้มกับตัวน้ำจิ้มก็คือเปิงขนาดเลยครับผมม่วนขนาดโอ้โหแล้วดูสีโอ้โห เกียมแบบ สุดยอดอ่ะล้างคอก่อนนี่ล้างคอกันด้วยซุปเต้าเจี้ยวนะครับผมบอกเลยว่าถ้าคุณเป็นสายซุปแนะนำเลยครับผมแนะนำเลยหอมละมุนนี่แต่นี่ใครสายกิมบับ เชิญทางนี้ครับกิมบับ เนื้อหมูนะครับผมจะบอกว่ามันมีกิมบับหลายแบบแต่ผมลองมากินแบบรสนี้ดูซึ่งบอกเลยว่าผมฟินมากอร่อยมากครับท่านผู้ชมใครเป็นสายกิมบับผมแนะนำ recommend จริงๆนะครับผมอ่ะแล้วก็มาสั่งเนื้อเพิ่มตอนนี้ผมจะลองกินเนื้อไก่ซึ่งเนื้อไก่ไม่แย่เลยครับผมนุ่มกำลังพอดีรสชาติกลมกล่อมนะครับผมหมักกำลังดี โอ้โหแล้วตอนนี้ฝั่งพี่สาวผมก็คือกินแบบ Korean style พับๆนู่นนี่นั่นพับๆกินกับผักอะไรงั้นส่วนตัวผมก็คือใส่ยับอย่างเดียวครับผมไม่สนอะไรทั้งนั้นเลยนี่ไม่สนอะไรดูจานนี้ครับท่านผู้ชมครับบะหมี่จาจังเมียนนะเป็นอาหารเกาหลีที่ผมชอบมากแต่คุณ ร้านให้เยอะมากครับท่านผู้ชมครับให้เยอะยิ่งกว่าเซตหมูอีกมั้งครับท่านผู้ชมครับโอ้โห บะหมี่จาจังเมียนนี่เป็นเมนูอาหารเกาหลีที่ผมต้องสั่งแน่นอนไม่ว่าผมจะกินอาหารเกาหลีอะไรผมต้องสั่งจาจังเมียนเอาไว้แน่นอนครับผมโอ้โหตัวซอสนี่ก็คือหวานละมุนไม่หวานจนเกินไปกลมกล่อมกันพอดีหอมแถมหอมยังไม่พอดูเขาให้มาไข่เกี๊ยวซ่าไซส์ใหญ่มากแล้วดูไข่ดิโอ้โห ฆ่าผมไม่ตายเถอะฆ่าผมไม่ตายเถอะให้มาอย่างนี้เนี่ยส่วนตัวเกี๊ยวซ่าผมนุ่มไม่เหนียวจนเกินไปและข้างในรสชาติเป็นไส้หมูอร่อยมากเลยครับผมอ่ะพักยกพักยกพักยกซุปเต้าเจี้ยวสักหน่อยแล้วก็เขาก็มีเสิร์ฟให้ด้วย ซุปสาหร่ายนะผมล้างคอสบายๆและปิดท้ายด้วยนี่คุณ เขามีชามะลิให้ด้วยนะคะคุณโอ้โห บอกเลยว่าชาหอมละมุนเป็นการปิดท้ายที่ดีมากๆฟินเวอร์ สภาพก็คือ <laughs> หายเกลี้ยงหมดเลยและนี่ก็คือตัวร้านของล้ำลำคร่าวๆนะผมหากใครชื่นชอบก็มาอุดหนุนได้เลยนะผมสำหรับกุ๊กZOOMZ พาไปกินวันนี้ขอลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในพาไปกิน EP หน้าสวัสดีครับ